คลิปนี้หนูยิ้มหนูแย้มจะมาทำ เป่างูค่ะ
จาก
น้ำยาล้างจาน
เอ๊ คลิปนี้มีเอลิน มีข้าวหอมแล้วก็มีพี่แฟนต้านะคะ อุปกรณ์มีแม่ปุ๋ยตัดขวดน้ำครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ทิชชู่เปียกควบแล้วก็รัดด้วยหนังยาง เสร็จแล้วก็จะมีน้ำยาล้างจาน แล้วก็สีผสมอาหารนะคะ วิธีการทำง่ายๆมากเลย เดี๋ยวให้หนูยิ้มทำให้ดูก่อนนะคะ
อันนี้นะคะ แล้วเราก็จะหยดสีลงไป
กับสีเขียวเหลืองกับเขียวนะคะ จะใส่สีอะไรก็ได้จะใส่กี่สีก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเอลิน เอาจุ่มน้ำยาล้างจานนะคะ
จุ่มขอบๆด้วยดิมัน
จุ่มขอบๆแบบนี้เสร็จนะคะ
จะเป่าได้ไหม
เราก็จะมาใช้ปากนะคะ เป่ายาวๆเป่ายาวๆ
เอลินดูไปจับเร็วไปจับเร็วไปจับเร็ว
เดี๋ยวให้เอลินทำด้วย
ว้าว เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะ
น่าจะจุ่มก่อนแล้วค่อยลง
โอเคค่ะ ข้าวหอมใส่สีก่อนก็ได้ค่ะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง
หนูแย้มใส่สีแดง พี่ข้าวหอมใส่สีฟ้า
มาเช็ดกางเกงเลยนะ
ของหนูแย้มเป็นสีเขียวนะคะ ข้าวหอมใส่สีแดงลงไปละพี่แฟนต้าใส่สีเหลืองหุยดูหนูแย้มสวยอะหนูแย้มใส่สามสีเลยเขียวเหลืองแดง
สีสีแดงก็ สามหรือสอง ตอนนี้สามหรือสองอุ้ย
ให้ข้าวหอมเป่าว้าวเดี๋ยวเป่าหอมอย่าหยุด เป่ายาวๆเลย เป่ายาวๆ เป่ายาวๆ เป่าอีก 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 เอลิน เห็นงูไหม
Aha!
เอลิน เอลินดู อ้าว ต้องไปรัดกระดาษทิชชู่ใหม่นะ ทิชชู่เปียกตรงนู้นนะคะเฮ้ยเอลินออกมาแล้ว เอลินเป่า โอ้พลังยังไม่พอ เดี๋ยวให้หนูยิ้มเป่าให้นะคะ เป่าแรงๆเลย เอลินจับได้ เอลินจับได้
เอลินจับ ว้าว
เอลินจับเลย ว้าว โอ้โอ้โอ้โห ยาวมากเลยอะ
ปาดเลยนะ
จะปาดเลยเหรอ ป้อนพ่อบอมใส่ซ้อนสองชิ้น
มาดูเอลิ
ว้าว แม่ปุ๋ยรู้แล้ว
ที่ชู่เปียกไม่ใช่ทิชชู่
อยากได้ ใส่สองชั้นเอาเป่าก่อนถ้ามันหลุดเดี๋ยวไปซ้อน ทิชชู่เปียกสองอัน
อันนี้ไงให้เด็กๆมาทำฝึกทำเอง
โอ้โหดูข้าวหอมข้าวหอมยื่นมือไปไกลๆยื่นมือ เออเอลินดูไปข้าวหอม
แล้ว เดี๋ยวไปเอาเตรียมมาให้นะ หมดแล้ว อยากเล่นก่อนอยากอยากเอาอีกแล้ว
โอ้โห
ไปไปล้างมือ
ว้าว นี่ โอ้โห เอลิน เอลิน กระโดดเหยียบ กระโดดเหยียบ นี่ เหยียบอีก เหยียบอีก ตรงนี้ เหยียบ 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 ข้าวหอมทำรอบที่สาม ข้าวหอมเอียงตัวนิดนึง หลุด หลุดแล้ว พี่แฟนต้าไปเสริมชั้น มาสองชั้นสามชั้นละดูมือ
ขอหนังยางหน่อยมาหนังยาง
เอ้ยเอลิน
มาหนังยางหนังยาง
เอลิน โชว์มือหน่อยอย่างนี้ หุยเอลิน พอปีแฟนต้าจะเป่า หุยเป็นงูยาวเลย
ไม่เป่าด้วยนะ
เอลินรับเอลิน
เอลินโอ้โหพร้อมกัน
โอ้ โอ้ เอาเร็ว
โหของพี่เพนต้าเป็นงูแล้วเพนต้าหลุดไปแล้ว เอลินไปสวมรองเท้ากระโดดแล้ว
ยังไม่ใส่สีเลยนะ
เอลินไปสวมรองเท้าแล้วกระโดดเลยหนูยิ้มก็เป็นงูแล้วนะเหมือนเมื่อกี้ไม่ได้เหมือนงูเลยนะนี่คือ
จับก็ได้
สามอัน
เหยียบเลยเอลินเหยียบเลย
โอ้ยเอลินเอลินดูหนูยิ้ม เอลินเอลินหนูยิ้มเอลินเอลินดูหนูยิ้มดิ
เหยียบ
เหยียบเลย เหยียบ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  อือวิเอลินล้อลัดเนอะ
ไม่มีน้ำยาล้างจาน
เอลิน ข้าวหอมข้าวหอมต่อต้องไปหัดเยอะๆหัดหลายๆรอบเอลินงูมาแล้ว หนูยิ้มต้องคอยประคองเอามือแตะแล้วก็ยืดไป เอ้ยอย่างนั้นแหละเอลินพอนี่ เอลินดูหนูยิ้มเจ้า งูมาแล้ว นี่ นี่ โอ้โห
เอามาเขียน
นี่นี่ หูยหนูยิ้มเหมือนมีพลังเลยอ่ะหนูยิ้ม
เหยียบนี่
หนูยิ้มเหมือนมีพลังเลย
ยิ้มให้ลองเหยียบด้วย
นี่เอลินเอลินเร็วเอลินเร็ว เดี๋ยวเหยียบเลย เหยียบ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  นี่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  น้ำยาล้างจานนี่สนุกไหมคะ
อ่าฮะ
เอลินชอบไหมคะ เอลินให้กี่คะแนนคะ เอลินให้กี่คะแนนคะ ห้าสิบเลยเหรอคะ
Yes.
<laughs> ขอดูมือหน่อยค่ะ อุ้ยโอ้เอลินดูของหนูแย้ม
Whoa.
สวยมากเลย หนูแย้มยื่นมือไปอย่างนี้สิลูกมายื่นมือแล้วก็เป่าอะค่ะเอออย่างนั้นแหละ อุ้ยยาวเลย
อ่ะแล้วก็ลากยาวๆเว้ย
อุ้ยกระโดดนี่ เอลินชอบสุดคือกระโดดกระโดดเหยียบอ่ะข้าวหอมอยากโชว์ไปจัดไปข้าวหอม ยาว ยาวเลย
หอมเอ้ายังมาเป็นสี เป็นฝ้า
อุ้ยเป็นสีฟ้าเลยอะ
เพราะต้องเอาไปใส่ข้างในไง
ขอยืมสีฟ้าหน่อย
เป่าเยอะระวังเวียนหัวนะหน้ามืดนะ
ก็จริง
<laughs> ก็จริงที่เขาบอกว่าโอ้เอลินมากินไอศครีมแล้วไอศครีม
เดี๋ยวพี่โยนะ
อุ้ยเหยียบเลย นี่น้ำนิ่มไหมคะ
อ่าฮะ
สนุกสนานมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะ
ป้าแล้วใช่ไหม
เล่นเหมือนหนูยิ้มหนูแย้มนะคะก็สามารถไปเตรียมได้นะคะเป็นอุปกรณ์ที่หาได้แถวบ้านนะคะมีขวดน้ำ กระดาษทิชชู่เปียกนะคะสีผสมอาหารนะคะ
เพิ่งล้างมาเลยเอลิน
งั้น สำหรับคลิปนี้เอลินขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืม
ชื่อนะคะ
<laughs> อะไรไม่รู้บ๊ายบาย